ขึ้นงามคัก
ลำตัว
บ่าววันนี่โอ้ยสุดยอดเลย เห็นหอดหู
เห็นฮอดลวดฮอดลวด
เออเห็นหอดหูเลย
เตี้ย เตี้ยอะไร
ไหนเราพับเป็นยังไงเราพับ
พับเครื่องกันละ
โอ้ยเสียดาย ลำตัวงามมากๆเลย
สุดยอดเลย ชัดเจนเลย
ขึ้นงาม
นี่
อ่ะ หมุนติ้วติ้ว
เอาหางมันยังอยู่ตัวละ
ฮะ
หาง
ไปลองครับ
ป้ายป้ายป้ายหางมันขาด
ตอนนี้กำลัง
ไปไปหางมันขาวนี่เอาเห็นเลยเห็นแล้วอ่ะตาป
จากลงมาอีกร้อย
ลอยนึงเห็นอยู่
กลับกันไป
ได้บ่ลอยนึง
บอบอ
ติ้วติ้วเลย
บ่ได้บ่ได้เนาะ
ไม่ได้เนาะ
บ่ได้ดอกมันเร็ว
กล่องเราไหม
ครับเห็นตองบางแนวบางพับของกันเลยบางหางแข้งคนละไว้มาปอดกันเขากับผมเป็นหลานแบง ก่อนงานอเฉลิมพล จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
อ้อเฉลิมพล
การเดินทางที่ว่าเยี่ยมมากยังจอบก็ โตนี่แปดสิบ นั่นคือหมวก เดินน้องเดินน้อง ลากมา อืมเอออย่างวันสุดท้ายจึงกัน
อ้าว
เดี๋ยวเด้อบาดนี้
ไม้ไม้ เหล้าพับ
รอก่อนครับ
ไม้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 เป็นไม้ตีกอล์ฟแล้ว
โอ้ย
เป็นไม้ตีกอล์ฟแล้ว
เข้าครับนี่
แม่นค่ะ
ชัดแล้ว
เลยนะครับจองเลยครับ ตากองไหลตา
ครับผมแต่เย็นครับมันยังสูงอยู่นะครับ
โอ้ย
เย็น
ยังค่ะก็ บ่บ่ได้เหยียดค่ะ
ครับเป็นไม่ลงครับนะครับ แบบเดียวกันครับ มือหยวนคนละไว้นี่อ่าน้องโอ
กับปัตตานีมันก็ดินแน่ท่าน
ครับ
ขึ้นงามจนว่า
เป็นไปเราเล่าหาเนาะ
กับมันอยู่ว่างสุดเด้อนะครับ
ครับ
เออแต่บอก
เขาแต่ว่า
บนขาดเป็นวะ
ยังค่ะ
หางหางบ่มีเห็นบ่
โอ้จะดึงสูง
มีอยู่ค่ะมันพับ
อ่ะ
การหางได้บ่
ครับผมนะครับว่าหางมันสมบูรณ์บอ
มันหมุนลงมาเลย
รู้สึกว่าป้ายหางสิขาด
แต่เขาก็ต้องดูแลครับผม
มันบ่มี
แม่นค่ะ
เปิดกันไป
หางบ่มีเด้อ
แม่นค่ะหางบ่มี
มันเหลือแต่เราเด่นน่ะพับม้วนลงมาเลย
น่าจะไม่มีหาง
กลับเบิ่งกันไปเรื่อยๆท่านเบิ่งกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เออตีสำเร็จ
ครับ อ่ะอย่าเพิ่งด่วนสรุป
ครับบอกไก่ครับบอกไก่ หมุน
หลอดจัดลงมานี่นะครับ
แม่ จืด จืด
กลับมาลงไป หางเสียบหมุนเป็นดอกสะแบง ครับเล่าครับ
ดอกสะแบงดอกย่าง
ครับผม ครับลงมาไกลดอกครับลงมาไกลดอก
เข้าใจบ่ เออ
อย่าด่วนสรุปหางเสียบหมุนเป็นดอกสะแบง
มันคือลงแบบนี้ อืมขึ้นงามคัก
ลำตัว
บ่าววันนี่โอ้ยสุดยอดเลย เห็นหอดหู
เห็นฮอดลวดฮอดลวด
เออเห็นหอดหูเลย เอ้ย
เตี้ย
ไหน
เตี้ยอะไรน่ะ
ไหนเราพับเป็นยังไงเราพับ
เอาพับเครื่องกันละ
โอ
โอ้ยเสีย้ดาย
ยมันเออ
ลำโตงามมากๆเลย
สุดยอดเลย
อืมขึ้นก็ขึ้นงาม
ชัดเจนเลยคุณ
นี่
อืม
อ่ะ หมุนติ้วติ้วลงมา
เอาหางมันยังอยู่ตัวละ
อ่ะ
อ่าหางไอ้สิป้ายป้ายป้ายหางมันขาด
ไปลองครับ ตอนนี้กำลังได้
เออไปไปหางมันขาโอ้นี่
ร้อยเก้าสิบ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วมันตาเปาเห็นแล้ว
จากขาลงมาอีกร้อย
ลอยหนึ่งเห็นอยู่
กลับเบิ่งกันไปครับ
ได้บ่ลอยหนึ่ง
บอบอ
ติ้วติ้วเลย
บ่ได้บ่ได้เนาะ
บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอกมันเร็ว
โอ้ยกล่องเราไหม
ครับเห็นสองบังแล้วบังพับเข้ากันเลยบังนี้หางแท่ง คนละไว้พับปอดจันเขา
อืม
กับหมุนเป็นดอกสะแบง แน่นอน ครับผม ปืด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 
อืดจึก
ปืด ตึก สองร้อยหกสิบห้า
สองร้อยหกสิบห้าอเฉลิมพล
ครับผม